ทีนี้บางสำนักเนี่ยเขาไปสอนว่า คุณไม่ต้องทำอะไรมัน นิพพานให้อยู่แล้ว แล้วก็ ไม่ไม่ต้องปฏิบัติอะไรเลย
อยู่ๆมันรู้เองครับ
อ่ามันมันเป็นไปได้แค่ไหนฮะ ว่า คือถ้าไม่มีไม่มีสติความรู้สึกตัวเนี่ยมันจะไปถึงตรงจุดนั้นได้ยังไง
เราพูดถึง
เขาบอกเขาบอกนิพพานให้อยู่แล้ว
พูด พูดคล้อยตามคำพูดมากกว่าครับ
ครับ
การภาวนานั้นต้องมีพื้นฐาน
ครับ ขาดไม่ได้มั้งฮะ
ครับ พื้นฐานทางจริยธรรมนั้นก็อย่างหนึ่งครับ แต่ว่า ศรัทธา เมื่อได้พบปะครูบาอาจารย์หรือบุคคลที่ เป็นที่ตั้งของศรัทธา นั่นก็เป็นปัจจัยหนุน กว่ามาถึงไม่ปฏิบัติอะไรนี่ ต้องอาศัยเหตุปัจจัยมามากแล้วครับ
อืมไม่ใช่อยู่ไปอยู่ตรงนั้นเลย
ครับไม่ได้มองตรงนั้นเลยครับ เหมือนกับเรา เหมือนกับช่างแกะสลัก ช่างที่ดีก็ แกะสลักหิน ช่วงที่หยาบๆบ้าง ช่วงที่ต้องระมัดระวังบ้าง ถ้าไม่ระมัดระวัง คิดว่า เรา ตอก หินเพียงครั้งเดียวได้สำเร็จรูป อย่างนี้ก็ เข้าข่ายประมาทแล้วก็ อันตรายด้วยนะ คนที่จะกล่าวคำพูดเช่นนี้ได้ หมายความเขาต้องเผชิญกับ ประสบการณ์ชีวิต ในแง่อริยสัจมาอย่างโชคโชน
อืม
ที่เขา พูดอาจจะ จริงก็ได้อาจจะพูดเล่นก็ได้นะครับ
อืม
มันอาจจะจริงสำหรับบางคนครับที่
อืม
ที่มี บารมีสูง บารมีในความหมาย
ความพร้อมฮะ
ครับ แต่ไม่ไม่เป็นความจริงสำหรับอีกคนหนึ่งครับ
อ่า
เช่นการกล่าวว่า ศรัทธาไม่จำเป็น ปัญญาสำคัญกว่า บรรดาคำพูดเหล่านี้ครับ มักจะ ทำความยุ่งยุ่งยากให้กับผู้ที่มาใหม่
อืม อย่างอาจารย์เคยพูดถึงเรื่องท่านกฤษณามูรติเนี่ยจะพูดว่าพูดเรื่องโลกุตระ แต่ว่าไม่สามารถพาคนไปด้วยได้ กฤษณามูรติ
ครั้งเดียว
นั่นกฤษณามูรติ กฤษณามูรติ ชาวอินเดียฮะ
อ๋อ
อ่า ที่เขาชอบพูดเรื่องปรมัตถ์
พูดอย่างนี้ ได้ครับใช่ใช่เหมือนกันคนบางคน
อ่า
แต่ว่า เป็นที่รู้กันว่าครูมีบทบาท เปรียบเสมือนรุ่งรุ่งเช้า กัลยาณมิตรนะครับเป็นเปรียบเหมือนรุ่งเช้า
ครับ
ซึ่งห้ามไม่ให้ พระอาทิตย์ขึ้นได้
อืม
นั้นกัลยาณมิตรเป็นสิ่ง เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับบางคนนะครับ
ครับ
ถ้าไม่เจอกัลยาณมิตร อาจจะ ไม่อาจพยากรณ์อนาคตได้ก็ได้ครับ
อืม
อย่างยกตัวอย่างผมนะครับไม่ไม่ไม่ใช่พูดแต่เรื่องตัวเอง
ครับ
ถ้าไม่ได้เจอหลวงพ่อนี่ผมยังไม่รู้อนาคตตัวเองเลยครับ
ครับ
ทางธรรมทางธรรมนะครับอนาคตทางธรรม เพราะเป็นความเข้าจิตเข้าใจผิด ขั้นพื้นฐานเลยครับ
ครับ
เข้าใจว่ารู้ธรรมะแล้วแล้วก็ ไม่ได้ดูจิตดูใจแล้วครับไม่ไม่ได้มองอะไรแล้ว
อืม อืม
ใครสักคนหนึ่ง make believe ว่าตัวเองรู้ธรรมะแล้วนี่ อันตรายยิ่งกว่าคนไม่ไม่ไม่เข้าวัดเลยครับ
ครับ
แต่ไงก็ตาม ความรู้สึกตัว จะประสบชัยชนะในที่สุดครับ
ครับ
เพราะว่า มันเป็นความความรู้ความรู้ที่ได้ยิน ความรู้ที่ได้ฟังพัฒนาเป็นรู้ที่ รู้รู้ที่รู้แจ้งรู้จริงขึ้นมา ตามลำดับครับ โดย โดย กระบวนการธรรมชาติของมันเองครับ รู้รู้รู้จำ นานๆเข้าถ้าไม่เลิกลานะครับ
อืม
มันก็จะรู้จักเองครับ
อืม
รู้จักนานๆเข้ามันก็เบื่อที่จะรู้รู้จัก มันค่อยๆพัฒนาตัวมันเองขึ้นมา
อ่า
รู้จัก รู้รู้แจ้งขึ้นมานะครับ
ครับ
กระบวนการทั้งหมดนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับบุคคล ตัวตนเราเขาเลยครับ
อืม
เป็นกระบวนการแต่ ขอแต่ให้รู้จัก สติให้ให้พอเพียงนะครับ
ที่อาจารย์เคยบอกว่า ไอ้ความรู้สึกตัวเนี่ยมันเป็นทั้งลายแทงแล้วก็ขุมทรัพย์ด้วย เป็นทั้งลายแทงแล้วก็ขุมทรัพย์ด้วย ความรู้สึกตัวนะฮะ
เป็นเหมือนเมล็ดพืช
ครับ
ครับ เม็ดเดิมนั่นเองครับแต่ว่า มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปจนกระทั่งออก
ครับ กลายเป็นตัวปัญญาล้วนๆนะฮะ
ครับ หมอหูอื้อไหมครับ
ไม่ครับนี่ <laughs> เขาเขาเปิดไอ้นั่นไว้ฮะเครื่องเครื่องขุดนะฮะ
ครับ
<laughs>
ไม่เช่นนั้นหลวงพ่อจะไม่ เอามือบีบมือผมแล้วบอกนี่คือพระพุทธเจ้าครับ
อืม ความรู้สึกตัว
ครับนี่คือพระเจ้า ในใจผมยังคิดว่าแม่หลวงพ่อขี้คุยจริงๆคิดไปอย่างนั้นนะครับ
<laughs> อืม อืม
แต่ทั้งหมดท่านบอกทั้งหมดเลยครับ โดยการบีบ ครั้งเดียว
อ่า อ่า
หรือยกมือ ครั้งเดียวเนี่ยเป็นทั้งหมด ดีดนิ้วครั้งเดียวเป็นทั้งหมด ถ้าจิตอยู่ในสภาวะที่เหมาะสมนะครับ ธรรมะไม่มีอะไรมากครับ ที่มันมากขึ้นมานี่เพราะความไม่รู้ต่างๆนานาครับ
อ่าอ่า
ความไม่รู้ของสำนักต่างๆนานา ปัจเจก วัฒนธรรม
อ่า
อะไรสิ่งนั้นทำให้ธรรมะกลายเป็นสิ่งที่ลึกลับ
อืม
สลับซับซ้อนจนกระทั่งว่า เอาประโยชน์จริงๆไม่ได้เลยครับ
ครับ
แต่ ชั่ว ลัดนิ้วมือ หรือปลายนิ้วแตะ คุณหมอเคยเห็น รูป พระปาง สัมผัสแม่ธรณีไหมครับ
บางมารวิชัย
ปางมารวิชัยครับ
ครับ
ปลายนิ้วแตะแม่ธรณี
ครับ
สัมผัส ครั้งเดียวหมดโลกเลยครับ
อืม ยิ่งใหญ่มาก
ครับ ที่แรกผมยังไม่เข้าใจพอ ในการ แสดงธรรมหรือเผยแผ่ธรรมะของ พระพุทธเจ้าของหลวงพ่อเทียน ยังอดแปลกใจไม่ได้ว่า ทำไมท่านพูดอยู่เรื่องเดียว แล้วคำตอบเขวไปนะครับว่า อ๋อท่านไม่รู้หนังสือครับ
อืม
เป็นคำอธิบายตัวเองที่เขวไปครับ ที่จริงมันไม่มีเรื่องอะไรที่ต้องพูดเลยครับ มันเป็นอยู่แล้วครับ แต่มันไม่ถูกพัฒนาขึ้นมา
อืม
ความความความรู้ ตาม แนวของความรู้ รู้รู้ประจักษ์ มีสี่ถ้าเราเรียกรวมๆพอให้คนทั่วไปเข้าใจได้คือการรู้รู้แบบประจักษ์แจ้ง
อ่า เออวันนี้ก็คิดว่าคงพอแล้วมั้งครับ <laughs> ก็ ถือโอกาสกราบขอบพระคุณอาจารย์มากครับ
ขอบพระคุณคุณหมอมากนะครับเอื้อเฟื้อมา
<laughs> ไม่เป็นไร <laughs> ก็ได้เรียนรู้จากอาจารย์เป็นประจำครับ กราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ